ช่วง Olympic ที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสไปทำงานที่ Paris ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนของที่นั่นมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ด้วยความที่เป็นช่วงการแข่งขัน Olympic เขาก็จะมีการรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่เป็น iconic ของกรุง Paris เพราะเขาจะมีการจัดการแข่งขันกระจายตามจุดต่างๆเหล่านี้ ก็เลยจะทำให้เห็นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยมีอยู่เต็มไปหมดเลย ทั้งใต้ดินแล้วก็บนดินค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยพอจะเดินถือกล้องถ่ายบรรยากาศตามถนนได้แบบไม่ต้องกังวลมากนัก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะถือถ่ายตลอดเวลานะคะ เพราะบางจุดก็อาจจะคลาดสายตาจากเจ้าหน้าที่เหล่านี้ได้เหมือนกันค่ะ วันนี้พอมีเวลาว่างจากงาน ก็เลยมาเดินเล่นถ่ายรูปแล้วก็ช้อปปิ้งกันแถวถนนชอมเอลิเซ่ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ มีร้านคาเฟ่น่านั่งอยู่หลายร้าน แล้วก็ช็อปแบรนด์ต่างๆอีกตลอดทั้งสาย แต่หนึ่งในร้านที่เราทุกคนต่างก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเข้า ไม่ใช่ร้านแบรนด์เนมที่ไหน แต่เป็นร้านออนนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าช่วง Olympic แบบนี้ เขาก็ต้องมีรุ่น limited ที่มีเฉพาะช่วง Olympic แบบนี้เลย แล้วจะบอกว่าของหมดเร็วมากนะ เพราะตอนแรกนี่ก็ยังลังเล แต่มาอีกทีก็คือไม่เหลือแล้วค่ะ ตัดภาพมาที่อีกด้านหนึ่งของ Paris บริเวณแถวแกรนด์ฮอลเดลาวิลเลตซึ่งตรงนี้มีการปิดถนนสำหรับการแข่งขันจักรยาน เราไปถึงช่วงที่เขากำลังแข่งกันอยู่พอดี ก็เลยได้โอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ มาถึง Paris ทั้งที แม้จะมีเวลาไม่มากก็ต้องใช้ให้คุ้มค่า วันนี้เราได้มีโอกาสมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ด้วยเป้าหมายคือการมาชมภาพโมนาลิซาที่แม้จะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ไหนๆก็มาถึง Paris ทั้งที ลองไปดูสักครั้งคงไม่เสียหายหรอกเนอะ
นี่นะคะ คนรอถ่ายรูปกับ ห้าห่วง Olympic เยอะมาก
ตัดภาพมาที่แกรนด์ฮอลล์เดลาวิลัตอีกครั้งค่ะ ซึ่งวันนี้ที่นี่เขามีจัด showcase กีฬาหลายประเภทเลย รวมไปถึงกีฬาจากประเทศไทย ซึ่งก็คือ Muaythai นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่ากีฬา Muaythai จะยังไม่ถูกบรรจุลงไปใน Olympic แต่ว่าการที่ Muaythai ได้มีโอกาสมา showcase ในช่วง Olympic แบบนี้ เราว่าก็คงอีกไม่นานแล้วล่ะ ที่เราจะได้เห็นกีฬา Muaythai กีฬาที่แสดงถึงวัฒนธรรมของประเทศไทย จะได้ถูกบรรจุลงไปใน Olympic
Incroyable démonstration de Muay Thai ici au Club France, en plein cœur de Paris.
Sorry, you. Other leg. The other leg. Now it's real. Sorry, I wasn't watching. Jump.
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านต้อนรับซุปเปอร์สตาร์ Muaythai บัวขาวบัญชเมฆ Appuie sur rien, c'est en train de filmer.
ส่วนตรงบริเวณนี้ที่เราเห็นว่ามีคนเยอะๆ เขาก็กำลังเชียร์กีฬากันอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นการเชียร์กีฬาผ่านการถ่ายทอดสด ซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศการเชียร์ เนี่ยสนุก
Sont médaillés olympiques, mais ils ne sont pas au complet.
มากๆเลยค่ะ
Aïe, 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 aïe.
Il a 4
มาซื้อ องุ่นนะคะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆ นี่คือฟ้าเวลา3 ทุ่มของที่นี่นะคะ ยังสว่างอยู่เลย อันนี้เมื่อกี้ไปซื้อ องุ่นมา3 ยูโรกว่าๆเดี๋ยวจะมานั่งกินเพราะว่าอยากกินผลไม้มากเลย โรงแรมเราก็คืออยู่ข้างหน้า อันนู้น อันนี้ฝรั่งเศสมุงนะคะ เห็นบอกว่าเขามาดูนักบาสกัน แต่เราไม่เข้าไปเพราะว่าคนแน่นเกิน กลัวโดนล้วงกระเป๋า ที่ไม่ค่อยมีอะไร
ขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยภาพของกินอร่อยๆบางส่วน และบรรยากาศ Paris ยามค่ำคืนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ